สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ วันนี้นะคะนุชมีเมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ มาแบ่งเป็นฝักนะคะ เป็นฝัก มีแบบไหนบ้างมาติดตามรับชมค่ะสำหรับแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ เป็นด่างสีชมพูนะคะ ด่างสีชมพูใบค่อนข้างที่จะหนามากๆนะคะ ใบหนามาก อันนี้จะแบ่งเมล็ดนะคะ ฝักนี้นะคะ ฝักนี้ ฝักเล็ก ฝักนี้ฝักใหญ่ ฝักใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ฝักนี้ ฝักนี้เอาไปที่500นะคะ ฝักนี้เอาไปที่500ใหญ่มาก ก็ไปเอาเมล็ดที่อยู่ด้านในนะคะ บีบเอานะคะ บีบเอาเมล็ดที่อยู่ด้านในไปเพาะนะคะ แล้วที่เขายังไม่เด้งมานะคะ ต้องรอให้เขาเด้งมาก่อนนะคะ ใส่ถุงนะคะ มัดปากถุงเอาไว้ค่ะ แล้วก็รอให้เขาเด้งออกมานะคะ ถึงจะนำเมล็ดไปเพาะนะคะ ฝักใหญ่ๆค่ะ500นะคะ ค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ ฝักนี้ ฝักนี้เอาไปที่200ค่ะ นี่ อันนี้คือเชื้อสีต้นแม่นะคะ อันนี้ก็จะดรอปหน่อยเพราะว่าอากาศร้อน ใหญ่มาก ใครที่อยากได้พันธุ์ใหญ่ๆนะคะ นี่ ใหญ่ๆเลย ใหญ่มากๆค่ะ บิ๊กบึ้มเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นดำชมพูออกไปแดงนะคะ มีออกไปแดงติดแดง อันนี้ก็คือใบเขาแก่มากๆค่ะ ใบเขาแก่มากๆ อันนี้จะมีอยู่ที่2ฝักนะคะ ฝักใหญ่ๆ ให้ที่ฝักละ400นะคะ ฝักละ400ฝักที่1นะคะ ค่ะ และฝักที่2นะคะ ฝักที่2ยาวๆกันเลยนะคะ ยาวๆเมล็ดเยอะๆค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสีแม่เขา นี่จะติดแดงแบบนี้นะคะ เป็นดำชมพูแดงค่ะ ดำชมพูแดง ต่อมาค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นเชื้อด่างเขียวนะคะ ด่างเขียวอันนี้จะมีอยู่2ฝักนะคะ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เหมือนกัน อันนี้เอาไป300ค่ะ ฝักที่1นะคะ300แล้วก็ฝักที่2นะคะ300ใหญ่ๆยาวๆเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด่างเขียวนะคะ ด่างเขียว ด่างเขียวส้มพีชค่ะ ด่างเขียวส้มพีชค่ะ แล้วก็จะเป็นฝักนี้นะคะ ฝักนี้เดี๋ยวให้ไปดูต้นพี่เขาก่อนนะคะ พี่สวยแค่ไหน และนี่นะคะ นี่คือเชื้อของต้นพี่เขานะคะ เขาจะออกเป็นสีม่วงจี๊ดนะคะ สีม่วงจี๊ด อันนี้ขนาดอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนสียังดีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ยอดแม่เขานะคะ ยอดแม่ ฝักนี้ใหญ่มาก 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 เอาไปที่450นะคะ เอาไปที่450สนใจเมล็ดฝักไหนนะคะ ก็สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ